สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันยามเช้านะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ติ๋มซำราชรถภูเก็ตนะคะเมื่อกี้ที่เห็นนะคะคือเยื่อไผ่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคิดว่ามันจะถ้วยเล็กๆแต่มันถ้วยใหญ่ เยื่อไผ่อันนี้ถ้วยละ 80 บาท เก่งกันนาไทยบอกว่าอร่อยก็เลยต้องมาชิม มากินกับบีเคดูบีเคบอกอยากกินมากมาย เป็ดเสร็จแล้วจะตกละ300ได้ที่สั่งไป สมใจเธอยังบีเค สมใจเธอยังคะ
ผมใจละ
สมใจแล้วใช่ไหม นี่สั่งไปหลายอย่างอยู่ แต่ว่าที่สั่งไปคือหอยจ้อปูนะ เขาบอกว่าจานละ 90 บาทมี 2 ลูก เดี๋ยวจะชิมว่ารสชาติมันสมราคาไหม เดี๋ยวมาบอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วด้วย ชิม แต่เยื่อไผ่อร่อยเขาบอก นี่มาชิมเยื่อไผ่โดยตรงเลยนะ เพราะว่าติ๋มซำอย่างอื่นกินหมดแล้วเนาะ
รุ่นตรงเลย
มาแล้วนะคะ หอยจ้อปู อันนี้จานนี้ 45 บาทค่ะ ให้ 90 บาท
90 บาท
นะคะ และอันนี้ไข่ค่ะ อันนี้ปลาหมึกนะคะ มาแล้วค่ะ หอยจ้อปูนะคะ มาชิมซิว่าก้อนละ 45 บาทเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ ตั้งให้ดีๆก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง ดูสิ ดูสิเนื้อปู
อืม เลิศกุ้งเป็นกุ้ง
ดู ที่จะให้คะแนน
เลิศ
อร่อย
ได้ใช่ไหม
อร่อยนะ อร่อย ลองคุยพูดมาซิเพราะว่า 2 ก้อนเนี้ย 90 บาทแพงไหมสำหรับหอยจ้อปู แต่รสชาติที่ให้นะ และเนื้อปูก็โอเค ตกก้อนละ 45 บาท เนื้อปูเขาแน่นอยู่
เลิศเลิศเลิศ
มากินหอยจ้อปูโดยตรง อืม